ป๊บหนึ่งนะครับ เริ่มใหม่นะครับ ภาษาอังกฤษพื้นฐาน รหัสอ31101 เวลาเรียน 2 ชั่วโมงนะครับ ต่อสัปดาห์นะจ๊ะ 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ครูผู้สอนนะครับ ครูชื่อ ครู สุทธิชัยนะครับ บุญประจักษ์ หรือ เพื่อนกำลังเข้ามาอีกคนหนึ่งหรือครู หรือ นะครู กดเข้าให้เพื่อนเข้าอยู่นะครับ หรือครูหมูนะครับ หรือครูหมูนะครับ ชื่อภาษาไทยเขียนว่าอย่างนี้ภาษาอังกฤษเขียนว่าอย่างนี้ครับ มิสเตอร์ สุทธิชัย บุญ ประจักษ์นะครับเขียนอย่างนี้นะครับเขียนชื่อครูให้ถูก สำนักงานครู ออฟฟิศ ออฟฟิศนั่นเองเหรอเอาภาษาอังกฤษ ออฟฟิศครูจะอยู่ห้อง กิจกรรม พัฒนาผู้เรียนนะครับ ห้องกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน นะครับ เพื่อนทยอยเข้ามาอยู่นะครับ อาจจะสะดุดบ้างเพราะว่าครู admit ก็คือ อนุญาตนะครับคลิกอนุญาตให้เพื่อนเข้ามา ได้ ก็2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ก็ เทอมหนึ่งมันมี20 สัปดาห์เพราะฉะนั้นเวลาเรียนก็จะเป็น40 ชั่วโมงนะครับ40 ชั่วโมง เป็นวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐาน ก็จะเน้นไปที่ grammar นะครับ grammar การฟังพูดอ่านเขียนอะไรพวกนี้แหละเนาะ ก็ไม่ยาก ทีนี้ เวลากี่นาทีแล้ว ซูม พอดีโปรแกรมซูมของครูแล้วก็ของนักเรียนมันน่าจะเป็นโปรแกรมฟรีนะครับโปรแกรมฟรีมันก็จะให้เวลาเราแค่40 นาที นะครับแค่40 นาทีตอนนี้น่าจะครึ่งทางแล้ว เพราะฉะนั้น รายละเอียดเดี๋ยวเราเจอกัน ต่อไปเรื่อยๆแล้วก็ค่อยนะครับมีใคร สงสัยในเนื้อหารายวิชานะครับเนื้อหารายวิชาก็จะประมาณนี้อ่ะ เอาคะแนนก่อนก็แล้วกัน อัตราส่วนคะแนนนะครับ อัตราส่วนคะแนนการเก็บคะแนนนะครับ การเก็บคะแนนครูจะเริ่มเก็บตั้งแต่วันนี้เลยนะ คะแนนเก็บก่อนกลางภาค เท่ากับ20คะแนนไก่บ้านใครขันเสียงดัง20คะแนน ช่วง วันที่1ถึงวันที่13ครูเก็บ10คะแนนเลยนะครับ สอบกลางภาคอีก20คะแนนนะครับ20คะแนน เฮ้ยไม่ใช่ก่อนกลางภาค25 sorry ก่อนกลางภาค25ครับ แล้วก็หลัง กลางภาคหลังกลางภาคครับ เท่ากับ25เช่นกัน25คะแนน นะครับแล้วก็ปลายภาค ปลายภาค เท่ากับ30ครับ30คะแนนนะอัตราคะแนนก็ ประมาณนี้ ก่อนจะสอบทุกครั้งก่อนจะสอบเก็บคะแนนทุกครั้งคุณจะแจ้ง นะครับอย่างที่บอกว่าวันนี้ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่13เก็บ10คะแนนครับ เก็บ10คะแนนก็คือเป็นคะแนน ก่อนกลางภาคนี่นะครับ เป็นคะแนนก่อนกลางภาค10แล้วก็จะเหลือ15อีก15คะแนนเดี๋ยวก็จะแจ้งแล้วก็นัดหมายอีกครั้งหนึ่งว่า ครูจะเก็บอะไรบ้าง ทีนี้ โอเคนะครับเข้าใจตรงนี้เนาะ มีใครสงสัยตรงนี้ไหมครับ ตรงนี้ มีใครสงสัยไหมครับ ก็ประมาณนี้คร่าวๆนะครับ ประมาณนี้คร่าวๆทีนี้ไปอีกหน้าหนึ่งนะครับ new share new share ไปอีกหน้าหนึ่ง หน้าหนึ่ง ก็จะเป็นช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงปรับพื้นฐาน นะครับช่วงปรับพื้นฐาน ซึ่งชีตชุดนี้ครู ให้เราไปจดไปปริ้นไปถ่ายเอกสาร นะครับเรียบร้อยแล้ว มีใครว่ายังไงเอ่ย อ๋อเชิญอยู่นะครับ เอ๊ะเรามีกี่คนอะ ครบแล้วใช่ไหมนี่ คนสุดท้ายคือเนสลักกี้นี่ใช่ไหมครับ เข้ามาครบแล้วเนาะเย่ ทีนี้ ซูโปรแกรมซูมของเราเนี่ย เข้ากี่คนครับ40คนเองเหรอ39ขาดไป5นะนี่ ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยดูย้อนหลังนะครับ1 ถึง 13นะลูก1 ถึง 13 1ถึง13นะครับ1ถึง13นี้ เราจะเรียนเรื่องนี้นะครับ เราจะเรียนเรื่องนี้นะ Parts of speech เดี๋ยวครูเปลี่ยน เป็นเมาส์ปากกาก่อน เมาส์อันนี้เขียนไม่ดี นะครับ พอดี สาย USB ครู เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่นะครับลบก่อน เรื่องแรกจะเป็นเรื่องนี้นะครับ Parts of Speech ซึ่งมีกี่หน้า8เรื่องนะครับมี8เรื่องก็คือ8คำ8ชนิด ตาม handout มันจะมี ถึงตรงไหนครับ handout มันก็จะมี ตรงไหนครับ เอาเรื่องแรกก่อนเนาะ Part of Speech ทั้งหมดกี่หน้าครับนี่ มันไม่มีเลขหน้าเหรอ คุณลืมใส่เลขหน้านะนี่ จนถึง interjection นะลูก จนถึง interjection คนสุดท้ายมาแล้วหรือเปล่าเนี่ย เราไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับเราไปเรื่อยๆเนี่ย จนถึงหน้าครูไม่แน่ใจว่าหน้าที่เท่าไหร่ พอดีครูลืมใส่เลขหน้าจนถึงเรื่องนี้ลูก นี่นะครับ งานชิ้นแรกของเราครูจะเก็บ10คะแนนเนี่ยจนถึงเรื่องนี้นะเรื่องที่2ยังไม่ต้องนะก็คือช่วงวันที่1ถึง13มิยอนี้นะครับ ให้เราศึกษาเรื่องนี้ ตั้งแต่หน้าแรกจนถึงหน้านี้นะครับจนถึงหน้านี้ข้อที่8เนี่ย เรื่องเทนยังไม่ต้องนะครับ ทีนี้ วิธีการทำยังไง วิธีการทำยังไงเดี๋ยวบอกนะครับ เดี๋ยวบอก เดี๋ยวครูจะ เปิด ช่อง YouTube ของครูให้ดูนะครับ เดี๋ยวครูแชร์อีก เนี่ยมาแล้ว นี่คือช่อง YouTube ของครูเดี๋ยวครูส่งลิงก์ไปให้ดูนะครับ มองเห็นไหมลูก ช่อง YouTube ของครูชื่อว่า English by KrooMoo นะครับครูเปิดช่องก็ กดติดตามส่วนกดสั่นกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดชม คลิปนะครับครูเวลาครูจะสอนเรื่องอะไรครูก็จะลงคลิปให้เราไปชมโดยเฉพาะ ช่วงวันที่1ถึง13เนี้ย ก็ให้เราไปศึกษาตามคลิปนี้นะครับ คลิปก็เป็นคลิปที่ครูสอน ในชีตนั่นแหละนะครับ เนี่ย ครูสอนห้องกิฟ ก่อนหน้านี้ประมาณอาทิตย์หนึ่งครูก็บันทึกไว้ ก็เอามาสอนพวกเราก็เนื้อหาเดียวกันหมดนะครับใช้สอนเนื้อหาเดียวกันหมดทุกห้องของม.4 นะครับ มองเห็นไหมครับ เดี๋ยวครูส่งลิงก์ไปให้ หน้าที่ของเราก็คือ คลิปความยาวมันประมาณเกือบ3ชั่วโมงนะ เกือบ3ชั่วโมงแล้วก็วันที่1ตั้งแต่วันนี้เนาะจนถึงวันที่13มันก็ประมาณ เราจะเจอกันอยู่4ชั่วโมงอ่ะ2อาทิตย์ก็4ชั่วโมง ก็เอาให้จบ เอาให้จบก็ ดูทุกวันก็ได้ไม่ต้องดูไม่จำเป็นต้องดูเฉพาะคาบที่เราเรียน นะครับ เธอก็มีเวลาว่างทุกวันก่อนนอน ก็วันละครึ่งชั่วโมง วันละ10นาที20นาทีก็ว่าไป ดูแล้วเธอก็เลคเชอร์ตามนะครับ ถ้าเธอมีชีตอยู่แล้ว เธอก็ จดเพิ่มเติมเข้าไปในส่วนที่ครูอธิบายนะครับ เพื่อให้เราเข้าใจที่สุด นะ เพื่อให้เราเข้าใจในเนื้อหาเรื่อง part of speech เนี้ย ที่สุด นะครับ เสร็จแล้ว ครูให้เวลายาวจนถึงวันที่13เลยนะ งานชิ้นนี้ให้เราทำ ทั้งศึกษาดูคลิป แล้วก็จดบันทึกตามทำแบบฝึกหัดในชีตอะไรประมาณนี้นะครับ จนถึงวันที่13เลยนะ ให้เวลา2อาทิตย์นะครับ งานชิ้นนี้ ก็คือถึงวันที่13ไม่ว่าเราจะเปิดได้ไม่ได้ งานชิ้นนี้เธอต้องเสร็จ นะครับ เพราะว่าตั้งแต่วันที่14เป็นต้นไปเราจะเรียนเรื่อง tense นะครับ ตั้งแต่วันที่14เป็นต้นไปเราจะเรียนเรื่อง tense เพราะฉะนั้น1ถึง13เรื่อง parts of speech เธอต้องจบต้องเสร็จ และก็พร้อมที่จะสอบเก็บคะแนน ต้องพร้อมที่จะสอบเก็บคะแนนนะครับ สอบเก็บคะแนนอย่างที่ครูบอกงานชิ้นนี้10คะแนน10คะแนนแบ่งเป็นยังไง10คะแนนแบ่งเป็นคะแนน lecture lecture ก็คือชิ้นงานที่เธอที่เป็นชีตใครจด ใครจะจด ใครจะปริ้นใครจะอะไรก็ แล้วแต่ก็จะชิ้นนั้นก็จะประมาณ3คะแนนนะครับ ชิ้นนี้จะประมาณ3คะแนน อีก7คะแนนจะเป็นการทดสอบความรู้เรื่อง อะไรครับ Parts of Speech 30 ข้อครับ ส่วนวิธีการสอบถ้าเรายังไปโรงเรียนไม่ได้ก็จะเป็นการสอบออนไลน์ นะครับ ครูมีวิธีการสอบออนไลน์ ถ้าไปโรงเรียนได้ก็จะเป็นสอบ paper ข้อสอบเป็นแบบมี choice เป็นปรนัยมี choice A B C D นะครับ ทั้ง 30 ข้อ เพราะฉะนั้น ตั้งแต่วันที่ 14 เป็นต้นไปเราอาจจะใช้ 1 ชั่วโมงในการสอบ นะครับ 30 ข้อเนี่ย โอเคไหมครับ เข้าใจไหมครับ เข้าใจบ่
เข้าใจค่ะ
ใครไม่เข้าใจ สอบถามได้อาจจะแชทมาก็ได้หรืออาจจะเปิดไมค์ถามเลยก็ได้ครับ อาจจะแชทไลน์มาก็ได้หรืออาจเปิดไมค์ถามครูก็ได้ แล้วเวลาประมาณมันจะครบ40นาทีแล้วนะเหลือประมาณเวลาประมาณ7นาที ช่วง7นาทีนี้ หนึ่ง ให้เรา เดี๋ยวครูจะส่งลิงก์คลิปเมื่อกี้นะครับไปศึกษาตามคลิปแล้วก็จดบันทึก นะครับในชีตก็จดมีชีตแล้วก็จดบันทึกมันจะมีแบบฝึกหัดครูซึ่งครูเฉลยในคลิปนะครูเฉลยแบบฝึกหัดให้หมดแล้วเธอก็ไปบันทึกตามนะครับแล้วก็ทำความเข้าใจ ให้เวลาประมาณให้เวลา2อาทิตย์นี้ คาบหน้าเราอาจจะไม่เจอกัน นะครับหรือถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรก็นัดหมายครูทางไลน์ นะครับเราก็จะมาซูมกันนะครับเราก็จะมาพูดคุยซูมกันหรือถ้าครูอยากพบ เจอเราชั่วโมงไหนคาบไหนครูก็จะนัดหมายทางไลน์นะครับ เพราะฉะนั้นงานชิ้นนี้ให้เวลาเต็มที่2อาทิตย์ 2อาทิตย์เลยนะครับ แล้วก็ให้พร้อม ส่งใบงานส่งไอชีตนั่นแหละนะครับที่เราจดบันทึกให้มีร่องรอยการบันทึก นะครับให้มีร่องรอยการบันทึก แล้วก็เข้าไปดูคลิปที่ครูอธิบายในคลิป ประมาณเกือบ3ชั่วโมงนะครับความยาวมัน แล้วก็ทำความเข้าใจจดบันทึกทำแบบฝึกหัดเตรียมตัวสอบเก็บคะแนน30ข้อเป็นแบบปรนัย30ข้อนะครับหลังจากวันที่13นะครับ ถ้าเราได้ไปโรงเรียนก็เจอกันที่โรงเรียนถ้ายังไม่ได้ไปโรงเรียนก็เจอกันทางนี้เช่นเดิมออนไลน์ ผ่านโปรแกรม Zoom นะครับ มีใครไม่เข้าใจไหมเอ่ย ถ้าเข้าใจแล้วเดี๋ยวครูรบกวนเปิดกล้องนะครับ ครูรบกวนทุกคนเปิดกล้องให้เห็นหน้าครับ เพราะครูจะต้องถ่ายรูปรายงานนะครับรายงานหัวหน้ารายงานผู้อำนวยการนะครับรายงานผอ.ทุกคนเปิดกล้องครับใช้เวลาประมาณ1นาทีครับทุกคนเปิดกล้องครับ เห็นหน้าเห็นตากันหน่อยลูกรัฐพลไพศาลโอ้ยรัฐพลนี่ สุดยอดเลย ท่าทางเหมือนคน คงแก่เรียนนะเนี่ยแว่นหนาเตอะเลย
เปิดกล้องว่าซั้น
อนาค
พอคันเซาอยู่
ตคุณหมอ มาเปิดกล้องลูกทุกคนทุกคนเปิดกล้องครับ ทุกคนเปิดกล้องนะครับใครยังไม่เปิด สรุปว่าขาด4คนเนาะวันนี้ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวครูส่งคลิปย้อนหลังไปให้ เขาดูนะครับว่าครูสั่งงานอะไรบ้างอ่ะ ครูนับ3นะครับ1 2 3แล้วก็ action ได้นะครับ action แอคท่าได้กล้องครู เดี๋ยวนะ
ของหนู
กล้องครูมันใกล้ไปหรือเปล่า อ่ะ1 2 3 action 1 2 3 action 1 2 3 action โอเคครับ เดี๋ยวเวลาอยู่5นาทีพอดี5นาทีสุดท้ายมีใครสงสัย ใน งานไหมครับ มีใครสงสัยไหมครับ เราอาจจะไม่ได้เจอกัน ทุกคาบนะ2อาทิตย์นี้อาจจะไม่เจอกันทุกคาบวันไหนเธออยากเจอครูก็นัดหมายมาหรือวันไหนครูอยาก เจอพวกเราครูก็จะนัดหมายทางไลน์นะครับ เช่นติดตามงานอย่างเงี้ยนะครับอาจจะอาทิตย์ คาบหน้าอาจจะยังคาบถัดไปคาบที่3อาจจะเจอกันเดี๋ยวครูนัดหมายอีกที นะครับเพราะฉะนั้นรับผิดชอบนะเมื่อเช้าคาบแรกได้เรียนหรือยังคาบวิชาอะไร ณัฐลี ณัฐภูมิได้ยินเสียงครูหรือยัง
มีแล้วครับ
ได้ยินแล้วเนาะ แต่ครูรับโทรศัพท์แป๊บหนึ่งน่าจะเป็นเคอรี่หรือเปล่าเนี่ยสวัสดีครับ
ฮัลโหลครูคะรบกวนเซ็นเอกสารโครงการให้ใหม่หน่อยนะคะ เพราะว่าอันเดิมมันหายค่ะ
รีบหรือเปล่าคุณไอพี่อยู่บ้าน
อ๋อ พี่หมูจะเข้ามาวันไหนคะ
สักเที่ยงจะเข้าไปอีกอ
เที่ยงเที่ยง
ยู่ล็อกเกอร์อยู่ที่ไหนเอ่ย
อ๋อพอดีหนูอยู่บนห้องหมวด เดี๋ยวถามเด็กก่อนว่ามีใครอยู่
จ้า
มีใครอยู่ถึงเที่ยงไหมคะ อ๋อ น้องอีฟอยู่งั้นหนูฝากไว้ที่โต๊ะน้องอีฟนะคะ
โอเค โอเคจ้า
เซ็นเสร็จก็วางไว้บนโต๊ะหนูนะคะ
โอเค
อันเดิมมันหายไปไหนก็ไม่รู้
จ้าจ้า
ค่ะพี่หมูขอบคุณมากค่ะ
โอเคจ้า โอเคครับ ไม่มีอะไรก็ see you เนาะ แล้วนัดหมายเจอกันอีกครั้ง วันไหนก็ค่อยนัดหมายกันอีกที นะครับ ทำงานให้เสร็จรับผิดชอบนะครับเมื่อเช้าเรียนคาบแรกได้เรียนหรือยังนะ รัตภูมิเมื่อเช้าได้เรียนหรือยัง
เนี่ยครับ
เรียนวิชาอะไรครับ
คณิตครับ
คณิตศาสตร์คุณครูรุ่งนภาหรือเปล่า
ครับ
คุณครูรุ่งนภาเนาะ คุณครูรุ่งนภาก็ เรียนสอนออนไลน์เก่งครับ โอเค ถ้าเข้าช่วงถ้าได้ไปเรียนตามปกติเราก็ ช่วงนี้ก็อย่างนี้ไปก่อนนะลูกช่วงนี้ก็อย่างนี้ไปก่อนนะครับถ้า ได้ไปโรงเรียนตามปกติเราก็จะ สอนตามปกติ นะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วง ทบทวนความรู้เดิมด้วยนั่นแหละนะครับ แม้นเราจะได้ไปเรียนที่โรงเรียนครูก็สอนอย่างนี้แหละ เนื้อหาก็ไอ้พวกนี้แหละนะครับเป็นช่วงทบทวนความรู้ปรับพื้นฐานพูดง่ายๆ เนาะ มันจะตัดพอดีโอเคเหลือเวลาประมาณ2นาทีถ้าไม่มีอะไรสงสัยก็ thank you นะจ๊ะ see you next time นะจ๊ะลูกๆ4/5น่ารักมากบ๊ายบาย see you นะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย